ตอนที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอฮูลาฮูลาคือในตอนนั้นเนี่ยมันดึกแล้ว เที่ยงคืนเขาจะดับไฟหมดเลย
อะฮะ
ครับ
คือทุกเกาะเลยนะรอบด้านนี่คือจะไม่มีไฟแล้ว
อ่า
แล้วเราจะกลับเกาะของเรายังไง ถ้ามันไม่มีไฟ
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยเราจะทำไงดีอะไรเงี้ยเวลก็เลยบอกว่าไม่เอาฉันไม่ถ่ายละ
Cassette Club.
คือไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงถึงเอา
ห้าสาว
ห้าคนนี้มารวมกัน
เออ ๆอยากอยาก
อืม
แต่มันลงตัวมาก
อยากอยากรู้ฟีลตอนที่มารวมตัวกัน ห้า คนครั้งแรก <chuckles> มันเป็นยังไงบ้าง?
คือครั้งแรกก็เขินๆนิดนึงคือยังไม่ได้สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ตอนนั้นเกลียดขี้หน้าใครห้าสาวตอนที่เจอครั้งแรกอะมันต้องมัน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเรา เราเราถามงี้เลยเหรอ?
มันต้องมีมั้งแหละมันแบบ
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
แปลกมากใช่อย่างที่บอกว่าพอมาปุ๊บนี่คือมันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่อือ
เหรอ สนุกด้วยกันได้เลย ยาย่าหญิงอย่างเงี้ย
อา มีใครบ้างนะ
หือ
ก็ยังมีเบลหวาหวา
เบลวาเจนนี่
เบลวาวา พี่เจนนี่
อ่าเจนนี่อีกอย่าง
ใช่
ซึ่งหลากสไตล์เลยนะ
เงี้ย อืม
ใช่แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เป็นบุคลิกของตัวเองอ่ะ
คือเบลหวาหวาเนี่ยเขามาคู่กันอยู่แล้วเขาเป็น
อา China Doll
อืม
ไชน่าดอ
ใช่แต่ก็
นะฮะ
ยา
คนบุคลิกไม่เหมือนกันนะ
ครับยาย่าหญิงเนี่ยเขาก็คือศิลปินเดี่ยวมาส่วนเจนนี่เนี่ยเขามาจากวงแจม
อืม
อ
ใช่
หรือมาจากทีเด้
า
ทีเนตใช
เกรดเออย่าง
ครับ
่
เงี้ยเออนะคือเขาก็ไล่ไล่ตามระดับมา
ครับ
อืม
แล้วเขาก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
ใช่
เออ ๆแต่ผมอยากรู้
อะไรอย่างเงี้ย
insight มากกว่านั้นน่ะแบบ <tsk> มันต้องมีเรื่องเมาท์
อือฮึ
ๆ ในตอนนั้นบ้างไหมแบบ
โอ้มีแน่นอน
อา นั่นแหละ อืม นั่นแหละ
<laughs> ไม่ปฏิเสธ
เมาใครก่อนดีเอาเมาส์ยาย่าหญิงก่อนไหม
เออ
หญิงก็คืองอแงค่ะ
เป็นคนที่งอแงเหรอ
จริง ๆเหรอ
งอแง
ดู ดูลุกเขาตอนนี้ไม่น่าจะใช่เลยนะ
อ๋อตอนนี้ไม่ตอนนั้น
ตอนนี้ดูโวยวายเนาะตอนนี้ดูโวยวายเนาะ
ตอนนั้น ตอน <laughs> ตอนนี้เขาโตแล้วเขาผู้ใหญ่แล
<laughs>
เอาใหญ่แล้วตอนนี้ดูโวยวายอ่ะแต่ตอนเมื่อก่อนนี้ดูงอแง
้ว
เหรอ ๆ ๆ
ว้ายตอนที่ไปญี่ปุ่นน่ะเราไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้จะมีที่ห้อยมือถือเนาะคือซื้อมาแล้วก็บอกว่าระวังหาย
อืม ครับ
เพราะหญิงขึ้นชื่อเรื่องของหาย
อะฮะ
อ่ะแม้กระทั่งเออฮูลาฮูลาพอเห็นปุ๊บเนี่ยจำได้ตอนนั้นตุ้มหูหายเหมือนกัน
ทุกอย่างจะของหายหมด
จะหายไปเรื่อยๆแล้วก็จะคราวนี้แหละโวยวายเลยว่าโอ๊ยหายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดถ่ายหยุดถ่ายตุ้มหูของหญิงหายเดี๋ยวก่อนหยุด
หยุดถ่ายเลยเหรอฮะ
ใช่จริง
โอ้ my god
ส่วนเจนนี่เขาจะนิ่งๆมาแนว dark
<laughs>
แต่เขาจะเป็นคนที่แบบสบายๆมากอะไรก็ได้
อ่าแมนแมนเนาะแมน
อะไรแมนๆ
เอ
แมนอืม
ใช่ใช่ใช่
อ ๆ ๆ
เบลเบล
เบลก็จะมาแบบ sport sport เหมือนกันแต่จะมาแบบแนวออกหวานแล้วตอนนั้นเป็นคนขี้หงุดหงิดง่าย
เหรอ
<laughs> แล้วก็ตอนที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอฮูลาฮูลาคือในตอนนั้นเนี่ยมันดึกแล้ว
อะฮะ
แล้วเราจะต้องข้ามไปที่เกาะที่เราจะต้องพักคือเขาจะบอกว่าเที่ยงคืนเขาจะดับไฟหมดเลยคือทุกเกาะเลยนะรอบด้านนี่คือจะไม่มีไฟแล้วแล้วเราจะกลับเกาะของเรายังไงถ้ามันไม่มีไฟ
ครับ อ่า
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยเราจะทำไงดีอะไรเงี้ยเวลก็เลยบอกว่าไม่เอาฉันไม่ถ่ายละล้างหน้าลบหน้าทิ้งเลยเบล
โห แรงนะแรงนะ
เบลเอาเหอะเดี๋ยวเขาต้องถ่ายให้เสร็จเนาะเหลืออีกนิดเดียวอะไรเงี้ยไม่เอาไม่ถ่ายละสุดท้ายก็คือต้องถ่ายเพราะว่ามันคือมิวสิกวิดีโอฮูลาฮูลา
อ่า
ครับ
ซึ่งวันรุ่งขึ้นเขาต้องตัดต่อ
อ่
อ๋อเขาตัดต่อแล้ว
แล้ว
มันมัน
า
เพราะฉะนั้นนี่คือมันจะต้องข้ามเรือข้ามเกาะเพื่อที่จะแบบกลับมากรุงเทพให้เขาตัดต่อเบลก็เลยต้องยืนหลังสุด
เร่ง เออ
อ่าเพราะหน้ารถ
คือเพราะอยู่ว่า
อ๋อลบ
ไปแล้ว
ไม่ทันใช่
ไปแล้วอ๋อเหรอ จริงเหรอเนี่ย?
ส่วนวาวาเขาก็จะเป็นเจ้าหญิงอ่ะก็เหมือนกันตอนที่ไปถ่ายมิวสิกวิดีโออ่าฮูลาฮูลานางว่ายน้ำไม่เป็นแล้วนางจะกลัวแมลงแล้ว <laughs> ตอนที่เราจะต้องลงจากท่าเรือซึ่งเป็นท่าเรือปูนนะ
อ่า
แล้วเรือคือเทียบกับท่าช่องโหว่นี่คือไม่มีทางที่เราจะหลุดในช่องนั้นได้
อ่าฮะนางก็กลัว
นางก็ แล้วก็โอ๊ยผลักลงเรือ
อ๋อเหรอ แค่เป็นคนผลักเหรอ
สรุปคนแสบสุดคือพี่แคท
ลง จะ เสร็จปุ๊บพอลงตรงชายหาด
อ่าฮะ
หวาทำไมไม่เอารองเท้าแตะมาล่ะก็นี่แหละรองเท้าแตะหวา
มันเป็นรองเท้าอะไรอ่ะ
รองเท้าส้นสูงที่เป็น slip-on เป็นส้นสูงแล้วก็มีแบบเป็นคู่ๆสีชมพูข้างหน้า
<laughs> อ่า หวานหวานของเขาอ่าอ่า
อันนั้นคือรองเท้าแตะของนาง
โอเค
โอเคเจ้าหญิงของกลุ่ม
เจ้าหญิงของกลุ่มแล้วก็
อืม
ไม่ออกมาจากห้อง
อ่าฮะ
เลยออกมากินข้าวก็ไม่ยอมกินคือต้องกินในห้องเ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
พราะกลัวแมลง
อ๋อ
ยุงยังแมงวันคือ อะไรก็แล้วแต่คือแกไม่ชอบเลยไม่ชอบ
แต่ละคุณคุณหนูมากๆผมจะเชิญชัยนดอมา
ดี
<laughs> เดี๋ยว
จะเมาเหมือนกันแน่นอนไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว
ซึ่งซึ่งไชน่าดอนจะมาในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า
เดี๋ยวผมจะคุยกับเขาเราดีก่อนบ๊ายบายกันไปสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับถ้าวันไหนเนี่ยอุ้ยเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ
อ่ะฮะ
อยากหาแบบแนวเพลงใหม่ๆก็สามารถที่ค้นหากันได้ง่ายๆนะฮะจาก playlist ของ Spotify นั่นเองนะครับที่มีให้เลือกทุกแนวหลากหลายทุกอารมณ์ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือว่าเรารู้สึกแบบไหนเราก็จะมี Spotify เนี่ยอยู่เป็นเพื่อนได้และที่สำคัญคือ match ได้กับทุกความรู้สึกและก็กิจกรรมของคุณได้เลยล่ะครับ
ใช่ครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะฮะ ที่พิเศษมาก ๆ เลยก็คือทุกครั้งที่เราฟังเพลงผ่าน Spotify ในเทคโนโลยี เอ ไอ ของแอปก็จะจดจำแนวเพลงทุกเพลงนะฮะ ที่เราชอบฟังเรียนรู้สไตล์ที่คุณชอบเปิดในช่วงตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็จะจัดเป็น Discover Weekly Playlist ฮะ
ว้าว
เป็น playlist พิเศษที่ทำเพื่อคุณโดยเฉพาะ
นี่
แนะนำเพลงใหม่ที่คุณชื่นชอบให้ฟังกันแบบเต็มอิ่มยาวนะฮะสองชั่วโมงเต็มๆนะฮะ
ครับ
อัปเดตทุกๆวันจันทร์ ใครอยากมีตัวช่วยในการฟังเพลงดีๆ แบบนี้โหลดได้เลยนะฮะ โหลดได้ทั้งระบบ
ทั้ง
Android และก็
อ่า
iOS เลย
โอ้โหทั้งสองระบบเลยนะฮะ
สุดยอด
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญจริงๆแล้วอ่ะวันนี้เราจะลากันด้วยแบบว่า Princess of Dance
ฮะ
พอไหวไหมยังได้อยู่ไหม
เอาสิ
เออเออเอาสิเลย
เอาสิ
โอเค แอบเต้นลากันตรงนี้เลยอะ
ใช่
อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ